สวัสดีจ้า สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันมีผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมีราคาโปรเลยนะคะ ถุงละ 590 บาทเท่านั้นนะคะ มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้ลูกค้าอยากได้ลายไหนผืนไหนเดี๋ยววันจะแจ้งรหัสให้ แล้วลูกค้าก็พิมพ์รหัสตามนั้นได้เลยนะคะ ใครจะรับ 2 ถุงให้พิมพ์เท่ากับ 2 ค่ะนะคะ เรามาเริ่มกันที่ผืนแรกเลยละกันนะคะ กไก่ขอไข่ 01 ค่ะ กไก่ขอไข่ 01 นะคะ รุ่นนี้สวยมากๆ กข 02 ค่ะ กข 02 นะคะ 590 บาทเท่านั้นค่ะ กไก่ขอไข่ 03 ค่ะ กไก่ขอไข่ 03 ค่ะ นี่ สำหรับลูกค้าที่ชอบลายเล็กๆนะคะ กไก่ขอไข่ 04 ค่ะ อันนี้เป็นหมีขั้นสวยมากเลยค่ะ รุ่นนี้วันเคยเอาไปตัดเดรสด้วยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆค่ะ ก็ฟรีให้เหมือนเดิมอาบน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กไก่ขอไข่ 05 ค่ะ กไก่ขอไข่ 05 นะคะ รุ่นนี้ก็สวยค่ะ มีแต่ลายสวยๆ คมชัดทั้งนั้นเลยนะคะ รุ่นนี้สวยมาก กไก่ขอไข่ 06 ค่ะ 590 บาท ไก่ขอไข่ 07 นะคะ กไก่ขอไข่ 07 ตัวนี้เป็นลายกุญแจนะคะ เล็กๆ กไก่ขอไข่ 08 ค่ะ กไก่ขอไข่ 08 นะคะ นี่เป็นลายเล็กๆ สวยมากค่ะ กไก่ขอไข่ 09 นะคะ 0 ค่ะ กไก่ขอไข่ 10 ค่ะ สวยทุกผืนเลยค่ะ 590 บาทเท่านั้นค่ะ ไข่ 11 ค่ะ กไก่ขอไข่ 11 นะคะ นพเก้าสวยจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋า ใครอยากได้ผืนไหนลูกค้าพิมพ์รหัสได้เลย อยากได้ 2 ผืน ให้ลูกค้าพิมพ์เท่ากับ 2 นะคะ 590 บาท ส่งฟรีถึงที่บ้านเลยค่ะ